นักศึกษาสาวสุดอัจฉริยะจากกรุงเทพคว้ารางวัลการแพทย์ระดับประเทศ เนื่องจากคิดค้นวิธีลดน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมในเวลาหนึ่งสัปดาห์โดยไม่พึ่งสารเคมีไม่ต้องอดอาหารหรือออกกำลังกายฤดูใบไม้ผลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามในการประชุมเกี่ยวกับการศึกษาต่อมไร้ท่อของระดับภูมิภาคเอเชียเป็นไปอย่างเหลือเชื่อ มีเสียงปรบมือดังกึกก้องยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ นาทีให้กับผู้ที่ยืนอยู่บนเวทีซึ่งก็คือ สุมาลีนักศึกษาหญิงชาวไทยเธอได้นำเสนอวิธีสุดพิเศษที่สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ในระยะเวลาอันสั้นและไม่ต้องคุมอาหาร สุมาลีได้นำเสนอสุดยอดความคิดโดยการดำเนินงานเป็นไปในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านจากสถาบันการศึกษาระบบต่อมไร้ท่ออิสระ รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการอีกหลายท่านทำการวิจัยทดลองตัวยา ได้มีการคิดค้นอาหารเสริมนี้ขึ้นสำเร็จแล้วและได้ผลที่ประสิทธิภาพเป็นอย่างมากตัวยาตัวใหม่จะสามารถช่วยคนอีกหลายๆคนอย่างไร และทำไมสำหรับประชาชนคนไทยจะรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่แสดงในวันนี้ ผู้สื่อข่าว คุณสุมาลีคะคุณคือหนึ่งในนักศึกษาที่ฉลาดที่สุดในมหาวิทยาลัยการแพทย์ของโลก ทำไมคุณถึงตัดสินใจศึกษาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักส่วนเกินนี้คะจริงๆรู้สึกไม่ค่อยอยากพูดในที่สาธารณะเท่าไรนะคะ แต่ก็คือมาจากแรงผลักดันส่วนตัวนี่แหละค่ะ เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนแม่ของดิฉันน้ำหนักเกินมากค่ะ เพราะเป็นโรคความดันแล้วท่านก็ได้เสียชีวิตลงตอนแรกก็ปกติดีแต่ท่านก็หัวใจวายขณะนอนหลับอยู่แล้วเสียชีวิตเลยค่ะ ยายของดิฉันก็จากไปแบบนี้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นดิฉันเลยเริ่มศึกษาว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการมีน้ำหนักเกินและวิธีกำจัดมันค่ะเมื่อพบว่าการควบคุมอาหารออกกำลังกายยาลดน้ำหนักและการดูดไขมันมีภาวะเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกด้วย ช็อกไปเลยค่ะแม่ของดิฉันนี่ก็ทั้งควบคุมอาหารแล้วไปเต้นแอโรบิกอยู่ตั้ง ห้า ปี สาม ปีที่ผ่านมานั้นฉันศึกเรื่องนี้อย่างจริงจังมากค่ะ จริงๆแล้ววิธีล่าสุดที่ช่วยลดน้ำหนักที่ทุกคนกำลังพูดถึงอยู่นี้อยู่ในงานวิทยานิพนธ์แล้วค่ะดิฉันคิดว่าการคิดค้นสิ่งใหม่ๆจะคิดน้อยไม่ได้ ต้องมีความสนใจมาจากหลายๆด้านด้วย ผู้สื่อข่าวมาจากโครงสร้างด้านไหนนะคะ ทันทีที่มีการเผยแพร่วิธีลดน้ำหนักที่ดิฉันได้คิดค้นขึ้น เริ่มมีคนติดต่อขอซื้อไอเดียจากฉันมากมายค่ะ แรกเลยคือชาวฝรั่งเศสเสนอเงินให้เกือบ สี่แสน บาทค่ะ สุดท้ายเป็นธุรกิจยาจากอเมริกา พวกเขาต้องการซื้อไอเดียนี้ในราคาพันล้านบาท ตอนนี้ดิฉันถึงกับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปเลยค่ะ เพราะอยากตัดการติดต่อกับคนเหล่านี้ ที่โทรมาขอซื้อไอเดียของดิฉันทุกวัน ผู้สื่อข่าว แต่เท่าที่ทางเรารู้คุณไม่ได้ขายไอเดียนี้ไปใช่ไหมคะ ที่กำลังจะพูดอาจฟังดูรุนแรงไปนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ชาวต่างชาติที่ไหนไม่รู้ ใช้สิ่งเพื่อตักตวงผลประโยชน์ค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากดิฉันขายไอเดียนี้ไปให้ชาวต่างชาติจริงๆพวกเขาก็จะได้จดสิทธิบัตรซึ่งทำให้คนที่เหลือไม่สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ในการผลิตไม่ได้แล้ว และเขาก็ยังจะเพิ่มราคาของยาให้สูงลิ่วอีกด้วยค่ะ ฉันอาจจะยังอายุน้อยแต่ไม่ได้โง่นะคะ เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ไม่สามารถช่วยคนทั่วๆไปได้ มีแพทย์ต่างชาติคนหนึ่งพูดกับดิฉันว่า ผลิตภัณฑ์ยาแบบนี้เนี่ยจะต้องมีราคาไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น บาท มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คนไทยที่ไหนจะมีปัญญาซื้อยานี้ได้ในราคาเกือบแสนคะ เพราะงั้นตอนที่มีคนเชิญให้ดิฉันเข้าร่วมการคิดค้นวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้ ฉันจึงรีบตกลงทันทีเลยค่ะพวกเราทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่เก่งมากๆมันเยี่ยมจริงๆค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ได้ผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้ว และมั่นใจว่าเข้าถึงทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์มีใบรับรองทั้งหมดจากผู้เชี่ยวชาญของประเทศไทย และสิ่งสำคัญที่สุดคือ หลายคนมีอิสระที่จะเลือกซื้อสินค้าในราคาที่ไม่สูงเกินไป ฉันยังมีส่วนร่วมในการให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์นี้และจะพยายามตอบคำถามในความคิดเห็นทั้งหมด งานวิจัยได้มีการทำงานร่วมกับ คุณสุชาตินักโภชนาการและผู้ศึกษาต่อมไร้ท่อ ทางเราได้ขอให้มีการเล่ารายละเอียดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้และความคิดเห็นของเขา ผู้สื่อข่าว สวัสดีครับคุณสุชาติไอเดียของคุณสุมาลีเป็นยังไงบ้างครับ สามรสลดน้ำหนักโดยไม่ต้องคุมอาหารและออกกำลังกายจริงหรือครับ ไอเดียของคุณสุมาลีเปรียบเหมือนตัวนำทางที่ติดรถยนต์ที่แสดงวิถีทางลดน้ำหนักที่เร็วที่สุด และวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลตลอดชีวิตผลิตภัณฑ์ยาถูกคิดค้นขึ้นตามไอเดียของคุณสุมาลี ซึ่งมีส่วนประกอบของสารแอนติออกซิเดนต์ที่เป็นตัวส่งสัญญาณพิเศษไปยังสมอง ส่วนอะมิกดาลา เกี่ยวกับการกำจัดแคลอรี่ไขมันไม่ดีและลดความอยากกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนี้มีชื่อว่า กาซิเนียคอมเพล็กซ์ผลิตภัณฑ์กาซิเนียคอมเพล็กซ์นี้ควรต้องทานติดต่อกันเป็นเวลา สามสิบ วันในหนึ่งซองประกอบด้วย สิบห้า แคปซูลเนื่องจากมีการเผาผลาญไขมันได้อย่างรวดเร็วทำให้ลดได้ถึง สิบ เท่า ตัวยานี้ช่วยเร่งการเปลี่ยนถ่ายของแร่ธาตุและสสาร กระตุ้นการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ สร้างเนื้อเยื่อใหม่ลดความอยากอาหารเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอย่างแท้จริงและมีการกระตุ้นการทำงานของระบบธรรมชาติในร่างกาย การเผาผลาญไขมันเกิดจากการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุที่รวดเร็ว ไม่ต้องควบคุมอาหารผลก็คือไขมันใต้ผิวหนังส่วนเกินจะถูกกำจัดออกไปอย่างถาวร กำจัดได้